เปิดเผยแล้วนะครับกับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเปิดเผย สี่ จุดลงทะเบียนสำคัญนะครับให้ท่านได้ไปลงทะเบียนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่มีสมาร์ทโฟนนะครับจะไปลงทะเบียนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนได้หรือไม่และมีเกณฑ์อะไรในการตรวจเช็คข้อมูลนะครับของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยสามารถแชร์นะครับความคิดความเห็นในประเด็นนี้นะครับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนกันได้นะครับใต้คลิปวิดีโอ คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเปิดเผย สี่ จุดนะครับในการลงทะเบียนเบื้องต้นนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปที่จะไปลงทะเบียนในกลุ่มนี้นะครับโดยจะเป็นธนาคารเฉพาะกิจของภาครัฐอันได้แก่นะครับธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรแล้วก็ไปรษณีย์ไทยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนแต่เป็นการคาดการณ์นะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งแห่ไปลงทะเบียนนะครับกันนะอย่าพึ่งนะอันนี้แค่เปิดเผยนะครับสี่จุดสำคัญเท่านั้นเองนะครับยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนตอนนี้นะครับ ซึ่งสี่จุดสำคัญนั้นจะมีการตรวจสอบนะครับเรื่องรายได้กับบัญชีเงินฝากนะครับ ต้องเหมือนกันนะครับรวมไปถึงต้องไม่ซ้ำกับเฟสหนึ่งเฟสสองใครได้เฟสหนึ่งไปแล้วใครได้เฟสสองไปแล้วนะครับจะไม่ได้ในเฟสผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ไปเช็คตัวว่าเงินฝากนะครับทั้งเงินฝากประจำเงินฝากทั่วไปต้องไม่เกินนะห้า ห้าแสนบาทนะครับแล้วก็มีรายได้ไม่เกินนะครับแปดแสนกว่าบาทในปีภาษีหกหกที่ผ่านมานะครับ นะนี่คือสี่จุดสำคัญแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่ไปลงทะเบียนนะครับกับสี่จุดสำคัญเสร็จเรียบร้อยทางภาครัฐจะเอาข้อมูลนะครับการลงทะเบียนของท่านไปตรวจเช็คนะครับว่า เป็นผู้มีสมาร์ทโฟนหรือไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเปล่านะครับโดยวิธีการเช็คการตรวจสอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนจะเช็คโดยการนะครับดูว่าการใช้ บัญชีของท่านนะครับไม่มีการใช้ Data เกินห้าร้อย เมกะไบต์นะครับในรอบสามเดือนย้อนหลังนะครับถ้าไม่เกินจำนวนนี้ก็แสดงว่าไม่มีสมาร์ทโฟนแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอพิจารณาขั้นสุดท้ายว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับจะมีรายละเอียดแบบไหนนะครับ ซึ่งทางคุณเผ่าภูมิก็ได้มีการเปิดเผยว่านะครับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนมีแนวโน้มสูงที่จะได้รับเงินสดนะครับส่วนจะได้เมื่อไหร่ก็ต้อง ตอนนี้ต้องเปิดลงทะเบียนร้านค้าและเปิดลงทะเบียนประชาชนขนาดนี้มีสามไทม์ไลน์นะครับรัฐบาลกำลังหาความเหมาะสมเพื่อไม่เกิดความสับสนและวุ่นวาย ในกรณีหากมีการสวมรอยนะครับสวมรอยก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะมีการตรวจสอบในการใช้ Data ในมือถือนะครับว่าเกินกว่านี้ไหมนะครับเราคาดไว้ว่า จะมีกลุ่มคนที่มีสมาร์ทโฟนนะครับแกล้งทำเป็นไม่มีสมาร์ทโฟนเข้ามาลงทะเบียนจำนวนมากซึ่งรัฐบาลก็ต้องมีกลไกในการตรวจสอบนั่นหมายความว่าถ้าเรานะครับเป็นกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนนะแล้วเราไปเนียนนะครับสมัครกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเขาก็จะมีข้อข้อมูลนะครับการใช้ Data เนี่ยแหละในการเช็ค นะครับว่าเราจะได้รับสิทธิ์หรือไม่รับไม่ได้รับสิทธิ์เพราะนั้นเขาจะปัดตกไป เพราะนั้นอันนี้คือเปิดเผยชัดเจนแล้วแล้วว่ามีวิธีการเช็คว่ามีสมาร์ทโฟนไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเปล่านะครับสำหรับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็เตรียมรอได้เลยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนแต่อย่างใดนะครับเป็นการเปิดเผยข้อมูลออกมานะครับเป็นข้อมูลใหม่เพราะฉะนั้นรอก่อนนะครับ รอก่อนนะอย่าเพิ่งแห่ไปนะเดี๋ยวมันเสียเวลาของเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็เสียเวลาเราด้วยนะครับอย่าเพิ่งแห่ไปนะ ทุกท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดกับประเด็นนี้ลองแชร์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง